สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และที่นี่คือภูทับเบิกครับ ว่ากันว่าในช่วงฤดูฝนของภูทับเบิกจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ และด้วยความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร จึงทำให้ที่ภูทับเบิกมีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตามล่าหาทะเลหมอก และจะพาทุกคนไปอัปเดตเส้นทางถนนลอยฟ้าเส้นใหม่ของภูทับเบิกด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยที่พักสวยๆ ที่พวกเราประทับใจกันมากๆครับ ทั้งหมดนี้ติดตามรับชมได้กับคลิปภูทับเบิก สามวันสองคืนหน้าฝน ชมทะเลหมอก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวภูทับเบิกกันนะครับ เป็นเวลา สามวันสองคืนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่แรกนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับ ค่าเข้านี่คนละหนึ่งร้อยแล้วแถมอาหารด้วย
ต้องซื้อต่างหาก
อาหารเท่าไหร่ครับ
จานละสี่สิบค่ะ
จานละสี่สิบอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในครับ อันนี้เปิดได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย ครึ่งปีนะครับ ปีที่แล้วเดือนสิบเอ็ด สิบสองนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศฟาร์มแกะที่ภูทับเบิกครับ เดี๋ยวเราเดินพาดูรอบๆนะครับ น้องๆนะครับกำลังให้อาหารแกะอยู่ครับ แกะกินเยอะมากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ คืนนี้เราพักกันที่ไร่อรัญญานะครับ ภูทับเบิก นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่พักของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่พักของเรานะครับ นี่ครับ ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ครับ ครับ เราพักห้องแรกนะครับ บี หนึ่ง นะครับ เป็นห้องกระจก เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่นอนของเรานะครับ ห้องน้ำครับ ค่อนข้างสะอาดมากครับ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับ นี่ครับ ห้องนอนที่สอง ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สามนะครับ ครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำเหมือนกันครับ วิวด้านนอกนะครับของห้องนี้ก็จะเป็นไร่กะหล่ำปีนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปดูด่านฟ้านะครับของที่พัก เดิน ขึ้นบันไดมาแบบนี้ครับ ชั้นสองก็จะมีโต๊ะสำหรับให้นั่งกินอาหารนะครับตอนคืน ครับมีเปตะข่ายด้วย ชมวิว ตอนกลางคืนนะครับหรือตอนเช้านะ สำหรับที่พักที่นี่นะครับก็จะมีด่านฟ้าเกือบทุกหลังเลยนะครับ อากาศดีมากครับอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงครับ บรรยากาศยามค่ำคืนหน้าที่พักของเราครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ที่พักจะมีที่กางเต็นท์ด้วยนะครับ เป็นสนามหญ้าครับ นี่ครับจุดกางเต็นท์นะครับมีสามชั้นนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่นะครับช่วงเช้าของที่พักเราก็จะมีห้องอาหารนะครับเราก็เดินขึ้นมา กินอาหารได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้างนะครับ นี่กับข้าวที่แม่ครัวเตรียมไว้ให้เรานะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับมีไข่กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับขนมปังกาแฟ อากาศเย็นสบายมากครับ เดี๋ยวเรารับประทานอาหารกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดมงนะครับของภูทับเบิก ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปที่จุดวัดอุณหภูมินะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคนก็ไม่มีเลยครับวันนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ทำการรัฐวิสาหกิจการท่องเที่ยวภูทับเบิกนะครับ เวลาเพื่อนๆมาติดต่อกางเต็นท์อะไรก็ติดต่อที่นี่นะครับ วันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะนะครับ สบายๆครับ จากจุดจอดรถนะครับเราใช้เวลาเดินมาสักประมาณสองร้อยเมตรครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ยอดเขาสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ นี่ครับ กำลังมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวครับ เดี๋ยวเราพามาดูเป็นที่พักมั้งครับ บนหอวัดอุณหภูมิรัฐวิสาหกิจก็จะมีที่พักด้วยนะครับเป็นโดมนะครับ เวลาเพื่อนๆมาติดต่อก็ติดต่อตรงที่ทำการได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป วัดป่าภูทับเบิกกันต่อครับ วันนี้ เดี๋ยวเจอกันที่วัดป่าภูทับเบิกครับ นี่นะครับ ตรงนี้ที่เราบอกเมื่อกี้ครับ จุดบริการรัฐวิสาหกิจชุมชนภูทับเบิกนะครับ เวลาเพื่อนๆมาติดต่อ ห้องพักก็มาติดต่อที่นี่นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันที่วัดป่าภูทับเบิกครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ต้องบูชาไปตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านในไม่มีนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปชมวัดป่าภูทับเบิกกันครับ สำหรับวัดป่าภูทับเบิก สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ บนยอดเขาสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร จึงถือได้ว่าวัดป่าภูทับเบิกเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยครับ ที่เราเห็นด้านหน้านะครับ จะเป็นพระมหาเจดีย์โพธิปักขิยธรรม สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยพระอาจารย์วัชระวิจิตโตครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในพระมหาเจดีย์ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะขึ้นไป ที่บนเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระกันก่อนครับ ที่พระวิหารทองวิจิตรนะครับ ครับ อยู่ทางด้านนี้ครับ ด้านหน้าเรานี่นะครับ พระวิหารทองวิจิตรครับ สีทองนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้พระทำบุญกันก่อนนะครับ เป่าเป้ย เห็นมีอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะอันนั้นชื่อชื่อโอ้มอันนั้นชื่ออะไรนะ เหมาว่างค่ะ
เหมาหว่างกับเป่าเป้ย
เป่าเป้ยค่ะมีประมาณสิบกว่าตัวเลยจ้ะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่หมดเลย
แต่ไม่ดุนะครับ
ค่ะไม่ดุ
สามารถจับได้
จับจับถ่ายรูปได้นะคะจับได้
พาเขาไปชมภายในพระวิหารทองวิจิตรนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปชมภายในเจดีย์นะครับ ด้านหน้าเรานี้ครับ ตอนเรามาเมื่อสองปีที่แล้วยังไม่เสร็จนะครับ ด้านในนี้จะมีพระนอนองค์ใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับก็ ยังมีการทำอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆของพระเจดีย์กันครับ นี่ครับบริเวณ รอบนอกของพระเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองสอบถามคนในพื้นที่ดูนะครับว่าบนภูทับเบิกมีสถานที่เที่ยวอีกหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ จุดที่เราจะพาเพื่อนๆไปก็คือเป็นถนนลอยฟ้านะครับของภูทับเบิกนะครับเป็นเส้นทางใหม่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับถนนลอยฟ้าเส้นทางใหม่ภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้งถึงบ้านหมากแข็ง สร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและให้ประชาชนใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าทางการเกษตรและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เชื่อมต่อเส้นทางภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์กับอุทยานเฉลิมพระเกียรติบ้านหมากแข็งจังหวัดเลยซึ่งแต่ก่อนการเดินทางจากภูทับเบิกมาบ้านหมากแข็งจะมีระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตรหลังจากทำถนนเส้นใหม่ระยะทางจะเหลือประมาณแค่ สิบสี่ กิโลเมตรครับซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางได้มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเลยครับ ถนนลอยฟ้าเส้นทางใหม่ภูทับเบิกมีกำหนดเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ นะครับเส้นทางที่เราพาทุกคนมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นใหม่นะครับ เป็นถนนลอยฟ้าภูทับเบิกนะครับ ด้านหน้าของเรานี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวของภูทับเบิก เป็นเส้นทางใหม่นะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิวกันครับวันนี้ นี่ครับฝั่งนี้ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ จะเห็นวิวครับ ฝั่งนี้จะเป็นวิวของด้านล่างนะครับ สวยงามมากครับ ลองดูครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่พักของเรานะครับ คืนนี้เราพักกันที่ดาวพันแสงนะครับ ที่พักของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ คืนนี้เราพักห้อง เอ สี่ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูที่พักของเราครับ เดินเข้ามาก็จะมีห้องนอนหนึ่งนะครับ เป็นห้องด้านหน้าหนึ่งห้องนะครับ นี่จะเป็นพัดลมนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องแป้งนะครับ เราเปิดประตูออกมาตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ด้านหน้าของเราครับ จะเป็นห้องกระจกนะครับ พาเดินไปดูครับ คืนนี้เราพักห้องนี้ครับ นี่ครับ ห้องกระจก วิวด้านนอกนะครับ หมอกฟุ้งมากครับ ถ้าหมอกไม่ฟุ้งนี่คือวิวจะสวยมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงที่หมอกมันไม่ฟุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับนั่งกินข้าวตอนคืนนี่ครับ ห้องนี้มีอ่างด้วยครับ ตรงนี้เป็นห้อง เอ สี่ นะครับ ห้องที่เราอยู่ ห้องกระจกนะครับ อันนี้ถ่ายจากด้านนอกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปขนของเข้าห้องก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ที่พักเราสวยมากครับ นี่เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูข้างๆนะครับ อันนี้เป็นครอบครัวเรานะครับ ที่มาเที่ยวด้วยกันเนาะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมานะครับ แต่ท้องฟ้าด้านนอกสว่างอยู่นะครับ คาดว่าอีกสักครู่ก็คงจะหยุดตกนะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
เราเปิดน้ำไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งครับ รอบๆที่พักเราครับ ฝนตกหนักมากครับ ตอนนี้ฝนก็ได้ทำการหยุดลงไปแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวลองพาเดินลงไปชม บรรยากาศหน้าห้องพักเรานะครับ จะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังไม่รู้ครับ แต่วิวสวยงามมากครับ นี่ครับที่เราเห็นนะครับ วิววัดป่าภูทับเบิกนะครับ ที่เราไปกันมาเมื่อช่วงเช้าครับ เดี๋ยวเราแผนกล้องให้ดูนะครับ บรรยากาศ เมื่อฝนไปฟ้าสดใสเสมอครับ พาเดินชมบรรยากาศที่พักของเรานะครับ ยามค่ำคืนครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูทางด้านบ้านของเราบ้างครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับบรรยากาศหน้าที่พักของเรานะครับ ยามค่ำคืน เราพักกันที่ดาวพันแสงนะครับ ภูทับเบิก ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะมีทะเลหมอกไหม ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ วิวทะเลหมอกนะครับ หน้าที่พักของเรา อาหารเช้ามาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูอาหารเช้ากันครับ ก็จะเป็นพวกข้าวต้มหมูนะครับ มีไข่ดาวนะครับ ไส้กรอก เดี๋ยวเรา รับประทานอาหารเช้ากันสักครู่ครับ ตอนนี้หมอกได้ปกคลุมตรงนี้หมดแล้วนะครับ กำลังฟุ้งเลยครับ ปลิวเข้ามาหาเรานะครับ หน้าบ้านพักเลยครับ นี้เรามองไม่เห็น วิวของวัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ ตรงเจดีย์หายไปแล้วครับ นี่ครับ ธรรมชาติที่แสนงดงาม ที่ภูทับเบิกครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรา ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ